มาถึงมวยคู่เอกของวันนี้ ซีอุย ส.สุนันชัย ปะชาดาครับนักมวยจากชัยปราการเชียงใหม่อยู่ฝั่งมุมแดง เจอกับแปดแสนเล็กราชานนท์ หรือนายพลคนขอนแก่นครับ นักมวยจากน้ำยืนอุบลราชธานีอยู่ฝั่งมุมน้ำเงินกรรมการผู้ชี้ขาดกรรมการธนวัฒน์วงศาสาร กรรมการให้คะแนนสนองอมอิ่มณรงค์ธนจันทร์และสุรัตน์สร้อยกระจ่าง
และต่อไปนี้ดูครับมิสเตอร์ปาชาดะกับรถถังประจันบาน
ครับคู่นี้เคยเจอกันครั้งล่าสุดกับ 16 พฤศจิกายนที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีปรากฏว่าซีอุยครับปะชดะเฉือนเอาชนะทำให้แปดแสนเล็กคาใจและขอแก้มือภายในปีนี้ครับ
เป็นมวยที่คู่นี้ห้ามกระพริบตาเด็ดขาดครับ
อาจจะเป็นอีกคู่หนึ่งนะครับที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นคู่ดูเดือด เพื่อพิจารณาครับต้องดูผลงานวันนี้
หมัดครับไม่ยอมครับ
โอ้
เอาครับนี่ครับแปดแสนเล็ก คาใจครับ
วันนี้ แปดแสนเล็กขอส่งท้ายพศใหม่พศ2516ครับพศเก่าแล้วก็ เป็นการส่งท้ายให้พี่น้องแฟนมวยที่ชมทางช่อง7สีเลยครับ
แพ้เมื่อกลางเดือนพฤศจิกายนนะครับที่สุราษฎร์ธานี
ครับก็ถอนแค้นในช่วงเวลาเดือนเสร็จๆครับ ต้องดูครับว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จหรือจะเป็นแค้นข้ามปี
วันนี้เปลี่ยนสีเสื้อเป็นแปดแสนเล็กนายพลคนขอนแก่นแล้วนะครับ
วันนี้นานๆครั้งเราจะได้เห็นนักชกจากจังหวัดเชียงใหม่นะคุณชัยทัศน์ครับ
เอาครับ
ซีอุยนี่มวยจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ มวยเหนือครับ
มวย ชัยปราการนะครับเบญจเพสแล้วนะครับซีอุยปีนี้แม่ดูลีลา
โอ้
ดูลีลาโอ้โห
เป็นการยั่วยุครับ
โอ้โหดูครับ
เอาครับสับมาต่อยหมัดคืน
ดูเลยครับ เอาแล้วครับ
โอ้ยงัดศอกเจอเข่า
เดี๋ยวเป็นเรื่องครับ
แปดแสนเล็กวันนี้ครับลูกชายของซุปเปอร์เล็กสอนอีสาน ต่อยท้องแล้วเจาะยาง
โอ้ยฤาษีบทยา
แฟนพันธ์แท้โปรดอย่าพึ่งไปไหนครับ อยู่ที่นี่ก่อนครับครึ่งชั่วโมง
ตอนนี้ดูครับว่าร่างกายของซีอุยเป็นยังไงครับเอาครับเจาะยางขว้างกระจกครับฮุกซ้ายตามด้วยเจาะยาง
เชื่อแน่ว่าใครพลาดชมคู่นี้จะเสียดายไปอีกนานแสนนานแล้วครับ
อาทิตย์ที่แล้ว คู่หนึ่งก็เข้มข้นตั้งแต่ยกแรกนี่คู่เอกของอาทิตย์นี้เริ่มเข้ม
เอาครับยกแรกเท่านั้นครับ โอ้นี่ครับตัดลำตัว ปัดบักแปดแสน
ใช้หมัดทะลุ
ฉายาของเขาไอ้หมัดรีโมทครับ
นี่ครับหมัดทะลวงไส้ก่อนนะ
โอ้
หมัดเจอหมัดแล้วครับ
ตอนนี้หมัดกับศอกครับดูครับว่าอะไรจะคมกว่า
มี
เขาบอก ระยะ นะฮะ ระยะต้นๆครับเป็นแดนอันตรายของ800,000เล็กเลยคุณชัยทัศน์ครับ
มีท้าทายมียั่วมีเย้ากันแล้วนะครับซีอุยปาชาดะ กับรถถังประจันบาน
เอาครับไปเรื่อยๆครับ
โอ้โหนี่กะทีมหน้าครับ
ดูครับโชว์ลีลาครับโอ้ยเจาะยาง
นี่ครับ เรียกว่าต่อยหมัดแล้วฟัน เตะลงที่ต้นขาเลยครับ
ซีอุยนั้นเคยเจอกับรุ่งราวีศศิประภายิมครับเป็นมวยที่เขาเข็ดขี้อ่อนขี้แก่ครับไม่อยากเจออีกแล้ว แต่ว่าแปดแสนเล็กไม่ใช่รุ่งราวีโอ้ยเจ้
โอ
โดนหมัดโดนแทงเข่าไปเลยครับ
อครับโดนเข้าไปเต็มคางครับ
โอ้กรรมการไม่นับครับ
โชคดีครับ โชคดีครับ โชคดีของซีอุยครับไม่โดนนับ โอ้โห อย่าเพิ่งไปไหนครับแฟนพันธ์แท้อย่าเพิ่งไปไหน ตามกันต่อครับยกที่สองหรือว่าเขาตั้งใจจะคว้าเงินรางวัล1,200,000 บาทสำหรับวันนี้
เอาครับ มาติดตามครับยกแรกติดดาวให้ได้แล้วครับยกต่อไปนี้ครับยกที่สองจะได้หรือไม่ได้หรือใครจะไปก่อนมาติดตามครับ
แฟนพันธ์แท้อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปไหนครับติดตามเลยครับ
นับ ว่าเป็นโชคดีของซีอุยแล้วครับที่ไม่โดนนับครับ ลุกเร็วครับ
โอ้ลูกนั้นอยู่ที่กรรมการครับการใช้ดุลพินิจ
ก็ถามว่านับได้ไหมนับได้ครับไม่นับก็ได้อยู่ที่กรรมการตอนนี้เอาแล้วครับบวกหมัดเลยใครดีใครอยู่
โอ้ย
โอ้โห
เอาครับสับมาหมัดมาครับ1 2โอ้ยซีอุยโดนครับสับศอกหมัดมา
จบสั้นหรือจบยาว
โอ้โห
สั้นหรือยาวครับ
เอาครับตอนนี้ซีอุยครับ
เอาแล้วครับ
สับศอกคืนสับโดนเข้าไป
โอ้
ลงแล้ว
ครับ
นับแล้วครับนับแล้วฮะ
นับแล้วครับ 3 4 5 6 7
โอ
8 โดนนับแล้วครับ
้ เอาเกมสั้นหรือเกมยาววันนี้
เอาครับ 800,000ครับหมัดมาอีกแล้วครับหมัดมาที่ซ้ายกับขวาโอ้ถ้าหากว่ารอดไปได้ครับเอาซีอุยครับเจอ
โอ้
นาทีวิกฤตแล้วนะครับ
เอาครับยังครับยังไม่นับ โอ้โหแต่ว่ามาอย่างกับพายุเลยครับเอาดันเสียบ สับศอก ไม่ยอมครับกอดไว้ครับซีอุยประสบการณ์ครับนี่ครับหมัดมา
ยังโดนอยู่นะครับซีอุย ปะชาดะยังโดนอ้ยู่
แต่แสนเล็กนั้นโอ โอ้พยายามประคองตัวไว้ก่อนครับซีอุย
ถึงเลือดหรือยังครับ ถึงเลือดหรือยังครับ
แสนเล็ก เกมสั้นไหมวันนี้เกมสั้นไหม
หล่นอีกไหม
โอ้แต่กอดเอาไว้ครับ
ต้องคว้าต้องคว้าเอาแย่ครับ
นี่
ปล่อยมือ
หัวใจของซีอุยครับเอาครับรอดไม่รอดครับเจอรุ่นน้องอย่างนี้โอ้โหดูครับแรงไม่หยุดครับปัก800,000เอาครับดูครับดูต่อ
นี่คือ รถถังประจันบานครับ
โอ้หมัดอัปเปอร์คัต อัปเปอร์คัต ไม่ได้นะจังหวะต่อยไม่มี
ยังเข้ามาใหม่ครับซีอุย
โอ้เอาครับ สับศอกคืน
โดนศอกโดนศอก
ศอกมาสับอีกที
โดนศอก
โอ้
ลงแล้วครับ
นับอีกทีแล้ว
ครั้งที่สองครับ
ต้องนับแล้วครับ
3 4 5ไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ
โอ้เช็คบินเลย
ถึงเลือดครับ ถึงเลือดไปแล้วครับ
ชนะไปแบบเด็ดขาดเลยครับ ไม่นับแล้ว ชุดสุดท้ายนี่
ท่านที่เป็นโรคหัวใจ ตรวจดูหัวใจท่านก่อนครับว่ายังหายใจปกติดีอยู่หรือเปล่า สุดยอดนักสู้ครับ เรื่องความเจ็บนั้นก้าวข้ามไปแล้วครับ
นี่แหละครับ
สำหรับทั้งสองคน
ดูภาพช้า
ขอเสียงปรบมือครับที่ภาพช้าครับ ซีอุยก็หัวใจเพชรนะครับในขณะที่รถถังประจันบานก็สุดยอดครับ ลูกซุปเปอร์เล็กสอนอีสานครับนักชกจากอุบลราชธานี นักสู้ทั้งสองคนครับ สุดท้ายครับเจอของมีคมเข้าไป โดนสองนับ และสุดที่จะยืนอยู่ไหวครับ อันตรายนะครับกรรมการได้ดูแล้วว่าสภาพของซีอุยนั้น จะเกิดอันตรายขึ้นนะครับถ้าหากว่า ขืนสู้กันต่อไปเนี่ยครับสภาพนี้ เต็มที่แล้วครับ โอ้โห ในพลคนขอนแก่นขึ้นไปรับลูกน้องเลยครับ รับรางวัลครับผู้ชนะ